เป็นประจำทุกปี เพื่อเฟ้นหาหนุ่มโฉมงามในฝันของสาวๆทั้งประเทศ โดยแต่ละคนนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดารถอลังการไม่แพ้หนุ่มชาติใดในโลก แล้วจะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ มายนโฉมเหล่า ห้าสิบ หนุ่มโสดครีโอ หนุ่มน้อยรูปงามร่างล่ำกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครบ้างที่เข้าตากระแทกใจสาวๆ
เวลาอย่างผมให้ผู้หญิงคนไหนผมก็จะให้ดอกกุหลาบสีขาวอย่างเงี้ยมันดูแบบเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ดีอ่ะ
เฟรมชวินลิขิตเจริญพงศ์หนุ่มน้อยวัย สิบเจ็ด ปี จากพระเอกตัวน้อยๆจากเรื่อง บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ที่เล่นกับพอลล่า ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ ใครติดภาพเขาสมัยนั้นอยู่ บอกเลยว่า no ต้องเห็นสายตาคู่นั้นที่มองกล้องตอนถ่ายแบบซะก่อนทำเอาป้าป้าเข่าทรุดกันเป็นแถว ฟันธงว่าหนุ่มหน้าใสกิ้งนัทกิจจริตคนนี้คือสเปคของสาวไทยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกตี๋ตี๋ clean clean ไลฟ์สไตล์ติสเบาๆ เพราะเป็นหนุ่มสถาปัตย์ใครได้คุยด้วยจะหลงรักรอยยิ้ม และเสน่ห์ในความค่อยๆพูดค่อยๆจาของเขาได้ง่าย
ชอบผู้หญิงที่อวัยวะในหน้าไม่ค่อยไม่ค่อยทำร้ายกัน คือชอบชอบความ balance มากกว่า
เป๊กรัฐภูมิไข่นาคนักแสดงตัวท็อปจากช่อง แปด ที่ฮอตเวอร์ทั้งในไทยและมีแฟนคลับอมวยตามมาอีกเป็นขบวน
ดูแลความรักเหมือนปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำพรวนดินสม่ำเสมอครับผม
เป๊กบอกว่าเขาเคยเจ้าชู้มาก่อน ถึงขนาดว่าจีบผู้หญิงเจ็ดคนพร้อมกัน แต่ตอนนี้เลิกแล้วจ้า โสดและขอโฟกัสกับเรื่องงานดีกว่า สูงยาวข่าวดีร้องเพลงเพราะ beatbox ได้คือเขาคนนี้แม็กซ์ อภิสร สุขวัฒนาศัยหนึ่งในผู้เข้าชิงตำแหน่ง เอ เอฟ ปีนี้ เขาคือหนุ่มเชียงใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์สุด cool คิดดูสิคะว่าใครจะขี่ม้าเข้าป่าเป็นงานอดิเรกในวันหยุด แต่เขาคนนี้ละค่ะ ว่างเมื่อไหร่คือควบ แถมเป็นคนรักครอบครัวมากๆอีกด้วยค่ะ
ความฝันคืออายุ สามสิบต้องมีเงินพันล้านครับ
หนุ่มนักวางแผนธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรงแห่งเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปอาทิตย์กฤตยาพงษ์พันธ์บอกเลยว่าเขามีครบทั้งชาติตระกูล โปรไฟล์รถแต่ใช้ชีวิต adventure ไม่ห่วงหล่อสถานที่ลุยๆที่ไหนเจอเขาได้ที่นั่น ชานนท์สันตินทรกุล จากบทหน้าตายพี่สราวุธในหนังสั้นเพชาอิสเซ็กซี่ตัวจริงของเขาแล้วน่ารักมากค่ะบวกกับความกวนแต่น้อมน้อมเราว่าเขาอนาคตไกล
อนาคตผมอยากเป็นนักแสดงครับ อยากไปให้ถึงฮอลลีวูดครับ
เขาคือนักเรียนหมอที่หล่อและฮอตที่สุดในประเทศ ชลันทรหานิรันดร์กุล คิ้วเข้มปากนิดจมูกหน่อย มองเผินๆนึกว่าฝาแฝดณเดชน์แต่ถ้าพูดถึงความกวน ความขี้เล่น หนุ่มคนนี้ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นคนขี้เล่นนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วผมเป็นคนจริงจังนะ
ผมเป็นศิลปินแกรมมี่ครับผม
ผิดคาดมากค่ะที่เรามองเขาเป็นผู้ชายขรึมๆแต่จริง ๆ แล้วจัสตินผ่องอำไพเป็นผู้ชายมากอารมณ์ขัน ตลกมาก ยิ่งตอบเราทุกมุก ที่สำคัญเขารักเดียวใจเดียว โรแมนติกสุดๆ
ถ้าแฟนก็ ผมก็ให้ทุกอย่าง
นักกีฬาหล่อขอหอกลับบ้านต้องยกให้กับเขา หนุ่มต้นนฤบดินทร์วีราวัฒโนดมเลยจริง ๆ ค่ะ ได้ไปแอบดูฝีเท้าบนสนามของเขา ถึงจะแค่ต้องซ้อมก็เถอะ พูดเลยว่าบนสนามไม่มีใครหล่อสะดุดเกินแล้ว
โอ้โหเห็นนฤบดินทร์แล้วเนี่ยนะทำให้นึกถึงซับปุยเลย
อืมค่ะ ชับปุยใช่ไหมคะ
ไม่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 ติดได้ไงอ่ะซับปุยเนี่ย
เจ็บขาอยู่
อ๋อรักษาตัวอยู่ใช่ไหม
<laughs> ประกวดไม่ได้ แต่ว่าไม่
คิดถึงนะ
ไม่อยากให้สกู๊ปเมื่อกี้จบไปเลยค่ะกำลังแบบเพลินจบแล้วเหรออืม
อืมต้อดูหิวมากเลยอ่ะจบดีกว่าพี่ว่าเดี๋ยวเราข้ามไปเรื่องหน้าดีกว่ามั้ง
ไม่ <laughs> ตอนกินข้าวมาแล้วไม่ค่อยหิวค่ะ
นี่ทานข้าวมาแล้วใช่ไหม
ทานข้าวมาแล้วค่ะอิ่ม
ดูมือไม้สั่นนะ
<laughs> ค่ะ
โอเค เรามาสกู๊ปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่ากันด้วยเรื่องของศิลปินต่างประเทศ
ค่ะ อืม
บรูโนมาร์สนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าเขาเป็นตัวเก่งที่จะได้ขึ้นโชว์นะครับในรายการ
อือหือ
Super Bowl Halftime ปี สองพันสิบหก
ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงเชิญขยาย